อ่ะ ก็สวัสดีบรรดาสมาชิกคนรักมิดี้บวกสอนทำมิดี้ฟรีๆสองนะ อ่ะวันนี้อาจารย์ก็ จะมาสอนวิธี นำภาพพื้นหลังไปใช้กับคาราโอเกะ นะ ก็มีลูกศิษย์ในกลุ่มมาทำมาแจกสวยๆทั้งนั้นเลย อ่าใครชอบภาพไหน หรือใครอยากจะให้ใส่เบอร์โทรอะไรก็ติดต่อกันนะ อ่าแจ้งไปแล้วกันเขาคงจะ อ่า คงจะทำให้อะนะ เพราะว่า กลุ่มเราก็เป็นกลุ่มที่ว่า มีอะไรก็ช่วยๆกัน ยกตัวอย่างอาจารย์ชอบ ก็ ยังไงก็ขอขอบใจลูกศิษย์แล้วกันที่ว่า นำภาพ พื้นหลังมาแจกในกลุ่ม คลิกเลย เจอรูปไหนที่ ชอบ คลิกขวา อ่ะบันทึกเป็น อ่ะ อย่าลืมนะให้เป็นนามสกุล อะไร ไอ พี เจ ไอ พี จี เอ่อ ต้องดูตรงนี้ด้วยก่อนจะบันทึกอะ ตาก็ไม่ค่อยดี ถ้าเป็นนามสกุลเนี่ย เมื่อเซฟเลย ไอ พี จี อ่ะ ดูด้วยว่าจะเซฟไว้ที่ไหน อ่า ดูจะเอาไปไว้ตรงไหนก็ดูเลย กดเซฟ มาแล้ว แป๊บเดียว แสดงโฟลเดอร์ อ่า ย่อไว้ก่อน นี่มาแล้วที่อาจารย์ก๊อปมาเมื่อกี้นี่ นี่มาแล้วนี่ภาพพื้นหลัง เดี๋ยวอาจารย์จะลองไปใส่ดูนะ พอมาแล้ว อ่า วิธีเราจะเอาเข้าไป อ่า ใช้วิธีนี้นะ นี่ ภาพนี้ เราเข้าไปดู อ่า โปรแกรมของเราอ่ะ โปรแกรม คาราโอเกะ เอ็กดีมคาราโอเกะของใครอยู่ที่ไหนก็เข้าไปดู อ่า เข้าไปดูก่อนว่า อ่า ของอาจารย์อยู่ไดเฮด อยู่ทั่วเลยของอาจารย์ทำไว้หลายตัว เข้าไปดูเลยเลื่อนลงมา เข้ามาในโปรแกรมแล้วเลื่อนลงมาจะเห็นมีรูปภาพอยู่สองรูป เห็นไหม จะมี Picture สองกับ Picture ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เดาเดาเอา เปลี่ยนตัวล่างตัวเดียว อันนี้สำหรับตัวแคกนะ ของอาจารย์ไม่มีของแท้ ของแคก ตัวบนไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแต่ตัวล่าง ตัวมีคำว่าสองไม่ต้องเปลี่ยน วิธีเปลี่ยนก็คือนามสกุลเนี่ย เนี่ยชื่อเนี่ย picture เนี่ย ให้เราก๊อป คลิกซ้ายนะ ก๊อป อ่า จุดไม่ต้องเอา จุด เจ พี จี ไม่ต้องเอา เอ้ย I I หรือ J J มั้ง เออ เจ พี จี คลิกขวา Copy ให้มันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บก่อนนะ เห็นไหม คลิกซ้ายทีหนึ่ง อ่า คลิกซ้ายอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะเป็น เนี่ย มันจะเป็นเต้นเต้นแหละ คลิกซ้ายตรง เกือบเกือบติดจุดเนี่ย แล้ว Copy เดี๋ยวพิมพ์คนพิมพ์เก่งกับพิมพ์เมาส์ก็ได้ <coughs> คือเราจะมาเปลี่ยนนามสกุล คัดลอก คัดลอกแล้ว ให้มาเปลี่ยนตัวนี้ อ่า เอานามสกุลไว้นะ นามสกุลเดียวกัน อ่า คลิกซ้าย เลื่อนขึ้นไป คุม คุมดำให้หมด คลิกขวา วาง เนี่ย เป็นชื่อเดียวกันเปี้ยแล้วตอนเนี้ย ดูด้วยจุดต้องอย่าให้ห่าง ต้องติด ต้องชิด แล้วก็คลิกซ้ายตรงพื้นที่ว่าง ตอนนี้จะชื่อเดียวกันเป๊ะ ตอนนี้เราจะเอาไปแทน อ่า โดยการเอาไปทับ บางคนก็ลบออกก็ได้ เนี่ย ลบตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ลากไป ไป ไป ไปใส่แทนก็ได้ แต่อันนี้อาจารย์สอนวิธีเอาเข้าไปทับเลย ลากเข้าไป มันจะถาม ว่าชื่อนี้มีอยู่แล้ว คุณต้องการให้ทับไหม อ่า เดานะ <laughs> อ่านไม่ออก อาจารย์ก็บอกว่าทับ อ่า ไม่รู้เลยของใครจะโชว์ไงตัวช่วยก๊อปปี้ของอาจารย์ตัวนี้ ให้มันทับไปเลยเนี่ย อะไรเนี่ย รีเพรีอะไรแอดเอามั้ง ไม่รู้ อ่ะ ทับไปเลย มาแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย ภาพเนี้ย ที่เอามาจากลูกศิษย์เมื่อกี้เนี่ย มาแล้วเนี่ย เนี่ย เอาเข้ามาแล้วเนี่ย ตอนนี้ทับแล้ว เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดู นี่ เป็นแล้ว ไปโปรแกรม ไปทดลองกันว่ามาจริงหรือเปล่า อ่า กด เค พี อ่า คาราโอเกะของใครก็แล้วแต่ เห็นไหม ของอาจารย์มาแล้ว สวยเต็มจอเลย นี่ มาแล้วเห็นไหม ไม่ได้กู ไม่ได้โม้ <laughs> มาจริงๆ คนทำไม่เป็นอ่ะ ใช้สูตรนี้ มาแล้วเนี่ย มา อ้าว โอ้ไม่เล่นช่างมัน เพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ สร้างรายการใดนี่ มันไม่เล่นอ่ะ อ่ะ อย่าบอก คือตอนนี้สำเร็จแล้ว เข้าใจไหม ใช้สูตรนี้ อ่า สูตรนี้คือผ่านแล้วโอ้สวยนะเนี่ย สวยมากเลย เจ็บตาเลยแหละ <laughs> ตอนนี้ใครอยากจะได้ อ่า ให้ใส่เบอร์โทรให้หน่อย อ่า ชอบอย่างง้นอย่างนี้ก็ติดต่อลูกศิษย์เอาแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ อ่า เดี๋ยวจะว่าไม่จริง อ่า นี่นะ อ่า ตอนนี้ อ่า เปิดอีกทีนึง นี่อาจารย์เปลี่ยนแล้ว เห็นไหม นี่เป็น รูปนี้แล้ว อ้าว เป็นรูปใหม่แล้ว คนรักไม่ดี เดี๋ยวอาจารย์จะ อีกครั้งหนึ่งให้ดูว่า อ่า ได้ไหนเนาะตอนนี้ อ่า อ่า นี่อาจารย์ของของเก่าอาจารย์ อาจารย์จะลองเอาของเก่าไป ลากไปเลย ลากไปที่เดียว ทับเหมือนกัน เปลี่ยนนามสกุลแล้วใช่ไหมล่ะ อาจารย์เปลี่ยนไว้อยู่แล้ว ตอนนี้มันจะเป็น ของอาจารย์อีกแล้ว อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู วิธีง่ายๆ ไม่ยากเลย นี่ เป็นของอาจารย์แล้ว เห็นไหม นี่ เป็นของอาจารย์แล้ว เข้าใจนะทุกคน ไม่น่าจะยาก อันนี้สอนมือใหม่นะ มือเก่าไม่ต้อง อ๋อ เอามือใหม่อย่างเดียว อ้าว จะเอาภาพใหม่ ลากเข้าไป มาทับทั้งหมด ไม่มั่นใจ ดับเบิลคลิกดู อ้าว มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ต้องปิดไปก่อน เปิดใหม่ เพราะว่ามันจำของเก่า เปิดขึ้นมา ดับเบิลคลิกขึ้นมา เป็นคนรักไม่ดีแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้แล้วกันนะ ยังไงก็ ที่เข้ามาใหม่ก็สู้ๆกันนะ ก็ใครชอบรูปไหนก็ ดับเบิลคลิกขึ้นมาที่อาจารย์บอก คลิกที่รูปอ่ะ เออพอพอหน้าใหญ่แล้วก็คลิกขวาเลย บันทึกเป็น อ่า แล้วก็ดูว่าจะไปเอาไว้ที่ไหน อ่า เนี่ย แล้วก็ไปเปลี่ยนนามสกุลให้ตรงของเก่า อ่า แล้วก็เซฟ เข้าใจนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ อาจารย์ขอจบแค่นี้ ยังไงก็สู้ๆกันแล้วกัน สำหรับ สมาชิก อ่า ที่ว่ากำลังหัดกัน ก็ค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อน ดูคลิปให้เยอะๆ คลิปสอนน่ะ คลิปสอนของอาจารย์ทำไว้เนี่ยมีเพียบ แล้วมีคลิป ศิษย์พี่ มีคลิปผู้รู้ ก็ดูๆกันให้เยอะๆ อย่าเพิ่งใจร้อน ค่อยเป็นค่อยไป เออ ดูมากๆ อืม อึกอาก็ถามเลยอาจารย์ตรงนู้นไปไง ตรงนี้ไปไง พออาจารย์ถามดูคลิปยัง ยังครับ แน่ แล้วจะเป็นได้ไง ก็ให้ดูคลิปกันเยอะๆนะ อ่า แล้วก็หัดจิ้ม หัดมั่วๆกันไปอ่ะ ตรงไหนไม่เข้าใจจริงๆ แล้วก็โพสต์ถามในกลุ่ม อ่า ส่วนมากจะมาโพสต์ถามแต่อาจารย์ บางครั้งอาจารย์ก็ยุ่งนะ ให้โพสต์ถามในกลุ่มเลย เพราะว่าในกลุ่มจะมีคนมาช่วยตอบเยอะ เห็นไหม อ่า ก็จะมีคนมาช่วยตอบ มีศิษย์พี่ มีอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้มาช่วยตอบไง คืออย่าถามแต่อาจารย์คนเดียว บางทีอาจารย์ก็ยุ่ง เออ หูตาก็ไม่ค่อยดี เออ ถามในกลุ่มอะ อาจารย์ไปเห็นอาจารย์ก็ตอบ เออ คนอื่นไม่เห็นก็ก็ช่วยตอบ ใครมีอะไรไม่เข้าใจโพสต์ถามในกลุ่มแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มีประกวดร้องเพลง อ่า ก็ร่วมกันประกวดได้ทุกคน แล้วก็ประกวด อ่า ออกแบบเสื้อ เสื้อกลุ่ม อ่า จะมีรางวัลให้ทั้งสองอย่าง ก็ใครมี อ่า พรสวรรค์ทางด้านไหนก็ช่วยๆกันแล้วกัน อ่า คนที่ชนะก็จะมีชนะการโหวตก็จะมีรางวัลให้ สำหรับเสื้อก็จะแถมเสื้อให้อีกหนึ่งตัว อ่า พร้อมเงินรางวัลผู้ออกแบบเสื้อ โอเค สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอให้สู้ๆกันนะ อืม มีอะไรก็ช่วยๆเหลือกันในกลุ่ม อ่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามไถ่กัน อ่า ก็คลิปนี้ก็อาจารย์ก็ขอสวัสดีแค่นี้แล้วกัน ขอให้โชคดีกันทุกคน